อันนี้อีกท่าหนึ่งเหรอโอ้มาครับมาครับนี่นี่นี่มาดิครับมาดิครับมาเลยครับ นี่จิโกนะเนี่ย <laughs> จิโกโอ้โหนี่นี่ครับนี่นี่อีกโชว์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 อีก <laughs> โชว์ไปแล้วโชว์ไม่หยุดอุ้ยพ้อยขาถ่ายภาพอันนี้จะเป็นท่าพ้อยขาถ่ายภาพนะคะแม่แม่ถ้ามาดิครับนี่จะเป็นท่าส่วนตัวของพ่อแสนเลยนะคะเป็นท่าแบบจิโกข้างขวาก็ได้ข้างซ้ายก็งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดอุ้ยโบกมือเรียกสาวๆด้วยนะครับเรียนเชิญครับมานี่ครับมานี่โอ้โหหางก็เต้นด้วยนะคะทีนี้แม่แม่ดูท่างัดทางงัดพ่อแสนสุขวัย26 ปีค่ะเป็นกำลังใจให้พ่อแสนด้วยนะคะแม่แม่ FC ให้กี่คะแนนคะอูงัดแรงมาก สาวๆนี่โอ้โห ต้องพิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนแล้วนะคะเนี่ยหนุ่มบ้านนี้เนี่ย <laughs> ลีลาไม่ธรรมดานะครับ <laughs> หลายหอบเลยเอามางอลูกนางให้ลูกนางโอเคค่ะ ลูกนางหายโกรธนะ โอเคโอเคโอเค ถึงน้องนางแล้วลูกทีนี้ สวัสดีครับครับไหน มาดิครับทำยังไงคะอุ้ยมาดิครับท่าหลอกของพ่ออุ้ย น้องนางร้องหาแล้ว <laughs> ทำยังไงมาดิครับทำยังไงนะ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ครับน้องนางพ่อแสนมาซ้อมเต้นแป๊บหนึ่งลูกถ้าพ่วงกันมานะคะแม่แม่ FC พ่อแสนจะไม่มีสมาธิในการโชว์การแสดงนะคะ อันนี้มาแค่หน้าบ้านนะคะไม่ได้ไกลกันเลยนะคะคุณแม่ โอ้มาครับมาครับครับส่งเสียงหล่อๆให้ด้วยครับผม โอ้โหเก่งจังเลย พ่อแสน26 ปีนะคะที่ไม่มีงาเพราะว่าเป็นช้างสายพันธุ์สีดอจะไม่มีงานะคะ โอ้โหอันนี้อีกท่าหนึ่งเหรอโอ้มาครับมาครับนี่นี่นี่มาดิครับมาดิครับมาเลยครับนี่จิโกนะเนี่ย <laughs> จิโกโอ้โห เก่งจังเลยพ่อแสน26 ปีนะคะแม่แม่ FC เมีย4ลูก4ค่ะ <laughs> เก่งจริงๆเลย ไหนขาซ้ายมือทางนั้นขาขวาเนาะทางนี้ขาซ้ายทางนี้ขาซ้าย นี่นี่ครับนี่นี่อีกโชว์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 อีก <laughs> โชว์เป็นแล้วโชว์ไม่หยุดอุ้ยพ้อยขาถ่ายภาพอันนี้จะเป็นท่าพ้อยขาถ่ายภาพนะคะแม่แม่ถ้ามาดีครับนี่จะเป็นท่าส่วนตัวของพ่อแสนเลยนะคะเป็นท่าแบบจิโก้ข้างขวาก็ได้ข้างซ้ายก็ได้นะครับแม่แม่ FC แม่ท่านใดมาเที่ยวช่วงพ่อแสนไม่ได้ตกมันเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพใกล้ๆเขาได้เลยนะคะ ครับ โอ้เก่งมากยกหัวด้วยนะคะแม่แม่สังเกตดูเขาจะโยกหัวแบบเบาๆนะคะ นี่ก็เป็นการ relax ให้กับเขาค่ะแม่แม่ผ่อนคลายกันนะคะ อันนั้นงัดทางงัดโชว์หน่อยครับ งัดทางงัดโชว์หน่อยนะคะพ่อแสนครับน้องนางอย่าเพิ่งร้องลูก <laughs> ฮึบฮึบฮึบไหนบึดจำบึดทำยังไงนะ บึดจำบึดเขาทำยังไงวะ <laughs> งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้ยโบกมือเรียกสาวๆด้วยนะครับเรียนเชิญครับมานี่ครับมานี่โอ้โห หางก็เต้นด้วยนะคะ ทีนี้แม่ๆดูท่างัดทางงัดพ่อแสนสุขวัย 26 ปีค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อแสนด้วยนะคะ แม่แม่ FC ให้กี่คะแนนคะอูงัดแรงมาก สาวๆนี่โอ้โห ต้องพิจารณาอย่าง ถี่ถ้วนแล้วนะคะ เนี่ย หนุ่มบ้านนี้เนี่ย <laughs> ลีลาไม่ธรรมดานะครับ <laughs> มีคนรักไก่ มีคนรักไก่ <laughs> อันนี้ท่ายกหัวจะเป็นท่าที่เขาเป็นอยู่แล้วนะคะ แม่แม่ FC เราก็เอามาผสมผสานกับท่างัดก็เขาทำไปพร้อมกันมันก็น่ารักดีนะคะเก่งครับ อันนี้ท่างัดถังงัดพ่อแสนสุขเรียน 3 วันนะคะ แม่แม่ FC ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อแสนด้วยนะคะครับผม ค่ะครับโอ้ยเก่งมากเลย พ่อแสนสุขเขาหุ่นอย่างนี้โดยกรรมพันธุ์นะคะ พ่อก็สูงแม่ก็สูงท่านใดยังไม่เคยเห็นแม่พ่อแสนสุขนะคะ ย้อนกลับไปดูภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วช้างก็เหมือนคนนะคะ อันนี้ตีปากขอขอครับ
ตีปากไงตีปากขอขอตีปากขอขอ
เก่งจังเล
ขอแล้วตีปากด้วยปากปากแกปากปาก
ย โอ้โห
ปากด้วยครับ
ส่งเสียงขออ้อนไม่หยุดนะคะ กรรมพันธุ์เขาจริง ๆ นะคะ แม่แม่ FC แม่เขานะคะ สูงอย่างกับช้างสีดอค่ะ สูงเหมือนช้างตัวผู้เลยนะคะ แม่ทองคูณนะคะ แม่พ่อแสนสุขนะคะ แม่แม่ FC อ๋อนี่จะอุ้มด้วยเหรอ อุ้มพ่อจ๋าโชว์แม่แม่ FC ด้วยครับ <laughs> ไปโยนทิ้งเลยพ่อแสนไปโยนทิ้งเลย <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้พ่อแสนด้วยนะครับ
ครับสวยๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวยๆครับ
โอ้เขาจะพ้อยขาด้วยนะคะ ครับผมครับไปหาลูกนางกันไป ไปไกลชายคาบ้านไม่ได้นะคะ แม่แม่นี่ยังอยู่ติดหลังคาอยู่เลยนะคะ <laughs> ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ลูกร้องหานะคะ เท่านี้ก็ร้องอีก อูนั่น พูดยังไม่ทันขาดคำเอ้า พาพ่อจ๋าไปแล้วโยนทิ้งปากกล้วยนั่นแหละพ่อแสนโยนเลยโยนเลยโอ้ดูค่ะ <laughs> ไปโยนทิ้งปากกล้วยจริงๆโยนเลยโยนเลย <laughs> ไปลูกไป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 หาน้องนางไปไป น้องนางคอยพ่อแสนแล้วหนุ่มเขาว่าทำไมพ่อแสนหายไปนานเหลือเกิน หายไปตั้ง2 นาทีนะคะ <laughs> ห่างกัน2 นาทีค่ะแม่แม่ FC
ปะได้ลก
no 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 หนูไปหาลูกนางดีกว่าป้าพวกเรา อย่าเพิ่งเล่นน้ำเพิ่งกินน้ำมาเมื่อกี้เอง
ติดเราไหม
<laughs> ไปหาน้องนางก่อน เคาะเคาะบอกน้องนางก่อนว่า พ่อแสนไปไหนมาจ๊ะ อ้าว <laughs> ไม่ไปหาหนูด้วย พ่อแสนอ๋อพ่อแสนไปดื่มน้ำก่อนค่ะคนสวยของแม่เดี๋ยวพ่อแสนมาจ้า เดี๋ยวพ่อมาหาหนูหนูใจเย็นๆนะคะคนสวย หนูใจเย็นๆก่อนเขาไม่มีเด็กใจร้อนนะที่เนี่ยถ้าเป็นเด็กใจร้อนเนี่ยไม่มีใครรักนะ หนูทำท่าสามเหลี่ยมรอพ่อแสนเลยค่ะอุ้ยพ่อแสนเร็วๆหน่อยค่ะ หนูคิดถึงพ่อแสนแรงแล้วเนี่ย พ่อแสนกำลังดื่มน้ำอยู่นะคะแม่ๆเนี่ยค่ะกำลังดื่มน้ำอยู่
มาจ้าโย
<laughs> หมูอ้วนใจเย็นๆลูก
งัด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 
เดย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  หมุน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 โอ้โหหมุนแรงมากหมุนแรงมาก <laughs> ก็พ่อจ๋าไม่เอาหนูไปด้วยอ่ะคือ ถ้าพาน้องนางไปด้วยนะคะแม่ๆเขาจะ แบบวิ่งทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างแล้วพ่อแสนคือเป็นห่วงน้องนางอยู่แล้วก็จะไม่มีกระจิตกระใจในการ ที่จะทำกิจกรรมหรือว่าจะโชว์จะแสดงจะแบบว่ายกขานู่นก็กลัวโดนลูกยกขาทางนี้ก็กลัวลูกเจ็บนะคะคือเขาจะมีความกังวลอยู่ในตัวเองตลอดนะคะก็เลยไม่ได้พาลูกนางไปด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้พาพ่อแสนไปไกลนะคะแม่ๆก็อยู่หน้าบ้านเรานี้นะคะเพราะว่าถ้าไปไกลเนี่ย <laughs> หมูอ้วนหลุดแน่นอนค่ะแม่แม่ FC นะคะเพราะว่าเขา
มา มา
ร้องหาพ่อแสนนะคะเราก็ เข้าใจทั้งสองคนก็พาพ่อแสนมาซ้อมแค่หน้าบ้านนะคะ อุ้ยพ่อแสนกินน้ำเยอะแท้
ผมตึงหน่อยหน้าหน่อย
อ๋ออ้วนคอยเลยเด้อนี่พ่อแสนต้องมาเคาะขอโทษด้วยนะ ต้องมาโอโอหนูด้วยเด้อนี่หนูคอยพ่อแสนนานแล้ว
เออฮึบเอวละเอวมาเอวฮึบฮึบฮึบเอวมาฮึบ
<laughs> ปืดจำปืดปืดปืดจำปืด <laughs> มีแต่คนเก่งทั้งนั้นเลย
เอวเอวฮึบ
น้องนาง
เอวเอว เฮ้ยเฮ้ยเอวมาเอว
น้องนางหันมาจ้าเอ๋แม่แม่ FC หน่อยลูกมา
เอวมาเอวฮึบเอว
ฮะ <laughs> โอ้กินน้ำอยู่ก็
เอวเอว
งัดถังงัดได้หรอ
เอว
<laughs> เอ็นดูจังเลย <laughs> อ่ะ งัดถังงัดไปค่ะ น้องนางหันมานี่หน่อยลูก
เอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ป๊าดพ่อแสนดื่มน้ำไม่ใช่ 3โอ่งแล้วบอกนั้น
เอ๊ะพูด เบื่อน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 
<laughs> ดื่มน้ำเยอะมากเลยแม่แม่ดูบรรยากาศนะคะ เหมือนไม่มีฝนแล้วแต่ว่า จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนั่นเราเคลียร์แต่ทางไหนแล้วทางไหนดิ อาอ้วน ทางนี้เขาไม่เคลียร์ออกบ่นี่ นี่นะ อ๋อ โอเค พ่อแสนไม่ใช่พออิ่มแล้วบอกน้องนางคอยนานแล้วนะ เนาะลูก พ่อแสนดื่มน้ำนานเหลือเกิน โอ้โหเด็กชายแรมโบ้เวลานี้ถึงเพิ่งกลับบ้านเนาะ เด็กชายแรมโบ้นี่จะมาบ้านก็ต่อเมื่อเวลาหิวนะคะแม่แม่ <laughs> นะคะพ่อแสนดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก็ต้องมาดื่มใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวร้องหาพ่ออีกค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
เนาะ
แต่น้องนางเขาดื่มแล้วนะคะแม่แม่
มา
พรุ่งนี้ที่ศูนย์คชศึกษาเขาจะมีพิธีเส้นโดนตาเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวน้องนิกไลฟ์สดด้วยนะคะแม่ๆเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่า งานจะเยอะหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องนิกไลฟ์สดให้ชมนะคะน่าจะเป็นช่วงเช้าเวลาประมาณ 7 โมงเช้าไม่เกิน 9 โมงเช้านะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงเส้นโดนตานะคะบูชาบรรพบุรุษเนาะค่ะไหนโอลูกนางหรือยัง
บนสูง
โอยังโอน้องยังคะ
มวย มามา
โอลูกนางก่อนนะโอลูกนางก่อนโอ้ดูเขามาให้โอแล้วเดิน <laughs> อ่ะพ่อแสนโอด้วยพ่อแสนโอ
บนสูงบนสูงที่ว่าพ่อ โอ้ละสู้ละตีละสู้ โอ้ละบนสูงเว้ย
นะยังไม่ทันได้โอเลยร้องแล้ว <laughs> โอเมื่อกี้พ่อไปซ้อมเต้นมาครับ
สูงโอ้ละบนสูงนี่สูงพ่อเลย โอ้ละตีละ
ไหนล่ะเห็นกันไหม
ตี
โอไหนโอโดนหรือยังเคาะโดนหรือยัง <laughs> พ่อแสนยืนผิดข้างหรือเปล่า
เอายาให้ลูกก่อนมานี่เลย
เอาย่ามาง้อน้องนางเลยนะเดี๋ยวรอพ่อแสนแป๊บหนึ่งนะคะเขาจะไปเอา ย่ามาโอน้องนางค่ะแม่แม่ ไปหอบหญ้าในรถมาให้ลูกนางนะคะมาโอโอลูกนางน้องคอยก่อนค่ะคนฉวย น้องคอยพ่อแสนนะคะเป็นคนเก่งแล้วเขาไม่งอแงนะเด็ก6 ขวบแล้ว เด็ก6 ขวบเขาไม่งอแงเด้อ
กินเมื่อกี้เอ๊ะพ่อไป เนี่ยดันริมมาแน่เนื้อเนี่ย ดันริมเกี่ยวเนื้อ
ดูน้องนางเขายืนมองพ่อแสน <laughs> พ่อแสนกำลังไปเอาหญ้าในรถมาให้ลูกนางค่ะแม่แม่ ยืนคอยนานแล้วนะพ่อแสนคะเมื่อไหร่จะมา
ไอ้ก็น่าอยาก
มาเร็วๆเด้อหนูหิวแรงแล้วเด้อ น้องนาง ส่งซิกบอกพ่อแสนเร็วลูกอ่ะพ่อหนูหิวแล้วค่ะพ่อ <laughs> อ่ะพ่อจ๋าหนูหิวแล้วจ้าอุ้ยพ่อแสนได้มาให้เยอะแยะเลย ปาโท หลายหอบเลยเอามาง้อลูกนางให้ลูกนางโอเคค่ะลูกนางหายโกรธนะ โอเคโอเคโอเคถึงน้องนางแล้วลูก ทีนี้เคาะหัวด้วยเคาะหัวยังเคาะหัวโป๊กโป๊ก <laughs> ไม่เคาะแล้วหิวค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้เด็กๆกินหญ้าก่อนนะคะแม่แม่ FC วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอุ้ยพ่อแสนเอาหญ้ามาให้น้องนางเยอะมากเลยนะคะ พ่อแสนก็จะไปหอบของเขามาเองต่างหากค่ะแม่แม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ